พี่น้องสิพาพี่น้องเขาเบิ่งอันนี้ พี่น้องเบิ่งงัวเด้อพี่น้องเด้องัวกับคนจะเป็นคือกันเอานี่งัวครับ นี่งัวอันนี้คนครับเจ้าของงัวโอ้เลี้ยงจักโตงัว
สองตัวนั่นน่ะ
คือพี่แถงัวปะ
ฮะ
คือพี่แถงัว
ว่า
บ่
อย่าหัวหาน้ำเนาะ
บ่เลี้ยงหัวหารน้ำหมดเนี่ย
ว้าย
ป๊าดคือพี่แท้
จังหมื่นจังหมื่นคู่นี่
จักเมื่อนี่ครูนี่จักเมื่อนี่
มันจะออกลูก
ฮะ
มันจะออกลูกอยู่จังหวะนี่
มันสิออกลูกอยู่
ราคาหลายปานใด
ราคาหลายปานไหนไอ้
ฮะ
ราคาหลายปานไหน
ว้าก็มีงอสองตัวนี้ว่าถามสิตัว
บ่ป๊าดคืองามแท้นั่นป๊าด
เขาหันคุณแสนหรอก
ฮะ
ว่าคุณแสนกว่าหรอกหัน
ขายคูหนึ่งแสนกว่า
เนี่ย
นี่ว่างัวแม่แดงนี่บ่ป๊าดพี่คักเนาะ
อันนี้มันจอยตัวนี้
โอ้
มันคือบ่กินคน
เอ้ยยังมาเรียกหัวอะไรมึงเจ้าก็ได้
เอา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 
มึงมาอะไรหัว
ครับ